3ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านคณะกรรมการและแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน หนูชื่อเด็กหญิงอธิสามุหาผลนะคะ มาจากโรงเรียนมกุฎเมืองราชวิทยาลัยจังหวัดระยองค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงสามโห่สามช่านะคะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีมากมายหลายต่อ ลูกตามีเรียนหมอและลูกปนอก็ได้เป็นกำนัน ต่างคนมีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลังลือลั่น หนึ่งผลิตภัณฑ์กับหนึ่งตำบลนะคนบอกดีดีอ้าวโหให้ดังเต็มร้อยจะลองโชคหน่อยบ้านเราโชคดีอ้าวโหกันให้นานๆฉันลองหมู่บ้านนะคนดีโชคดี โห แงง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  บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชวนร่วมบ้านกันน่าจะเอาหรือไม่ กะวันมันวันไหนจะเช่าเครื่องไฟไปโหรับทันทีอ้าวโหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดี อ้าวโหกันให้แรงๆเมื่อถึงวันแต่งแล้วค่อยมาโหอีกที โห งอยยังงอยยังงอยยังงอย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  บ้านน้องโชคดี ข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านติดกันชวนร่วมบ้านกันน่าจะเอาหรือไม่ กะวันมันวันไหนจะเช่าไฟไปโหรับทันทีเอาโหไว้ก่อนแล้วกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดี เอาโหกันให้แรงๆเมื่อถึงวันตั้งแล้วค่อยมาโหอีกที โห ละเลโอยโหละเลละเลโอยโหละเลโอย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 
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ขอบคุณค่ะหมายเลข3นะคะน้องอัญชิสามุ่งหาผลหรือว่าน้องอันค่ะ